ก็พึงพากันตั้งใจ วันนี้ ก็จะได้อธิบาย ถึงอภินหะ ปัจจเวกห้า สู่กันฟัง อภินหะปัจจเวกนี่แปลว่า ธรรมที่ควรพิจารณาเนืองเนือง นี่หมายความว่าพระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดง แนะนำพุทธบริษัททั้งหลาย ให้พากันพิจารณา ธรรมห้าอย่างนี้ เนืองเนืองติดต่อกันไปเรื่อยๆ เพื่ออะไรนะ ก็เพื่อเตือนใจไม่ให้เกิดความประมาท ไม่ให้เพลิดเพลินมัวเมา ไป ในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ นั่นแหละ ก็ทรงแนะนำสั่งสอนให้พิจารณา ว่าเรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายอันนี้ไปไม่ได้ แล้วเราก็จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้นไป เราทำกรรมอันใดไว้ดีก็ดีชั่วก็ดี ก็จะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมอันนั้น สืบไป อันนี้ ที่พระศาสดาทรงสอนให้พุทธบริษัทพิจารณาเนืองเนือง เป็นความจริง ถ้าหากว่าบุคคลไม่พิจารณาเนืองเนืองแล้ว มันก็เพลินจริงนะมันเมาจริง เช่นอย่างบุคคลที่มีร่างกายสมบูรณ์ โรคภัยไม่ค่อยเบียดเบียนอย่างนี้นะ ก็เลยถือว่าตนแข็งแรง ตนอยู่เย็นเป็นสุขสบายดีแล้วก็ได้ส่งใจให้เพลินไปตาม เรื่องราวของโลกสงสารไปแล้ววันนี้นะ เป็นอย่างนั้น เขาฟ้อนรำขับร้องดีดสีตีเป่าที่ไหนก็ ไป อย่างนั้นนะ ถือว่าตนนั้นมีความสุขสบายดี มันนี้ก็เป็นเหตุให้ห่างเหินจากการงาน ในบ้านในช่อง ของตนก็ไม่ ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไรแหละเพราะเอาแต่เวลาไปหาทางสนุกสนาน อย่างเดียว นอกจากการงานในบ้านเรือนจะบกพร่องไปแล้ววันนี้ การสั่งสมบุญกุศลทำความดี ก็ ห่างไกลออกไปเรื่อยๆห่างทั้งร่างกายห่างทั้งจิตใจ เข้าไป ทำชีวิตให้เป็นหมันไป นี่แหละ ไอ้ ความที่เป็นผู้ไม่ได้พิจารณาเนืองๆเกี่ยวกับเรื่องชีวิตนี่ และบุคคลผู้ที่ ไม่ได้พิจารณาถึงเรื่องความพลัดพราก จากของรักของชอบใจหมู่นี้ ถึงเวลานั้นมาแล้ว ถึงเวลามีญาติหรือว่าลูกหลานใคร สามีภรรยาอันเป็นที่รัก มาพลัดพรากจากไปนี่ ก็เสียใจเศร้าโศก อย่างแรง ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอน หมู่นี้มันก็ทำให้ ใจเศร้าหมองขุ่นมัวไป ทำให้ จิตไม่แจ่มแจ้งในธรรม มีแต่ความทุกข์ความโศกครอบงำจิตใจอยู่อย่างนั้น ผู้มีจิตใจถูกความโศกเศร้าเสียใจครอบงำอย่างนั้นแล้วจะทำความดีอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีกำลังใจที่จะไหว้พระสวดมนต์ภาวนาอะไร ไม่มีเลย ถ้าถ้าว่ามีผู้ไปแนะนำเตือนให้ ไหว้พระภาวนาบ้างนี่ โอ้ยมันทำไม่ได้หรอก ใจไม่ดี ใจไม่ดีนี่ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกก็มีแต่ปฏิเสธลูกเดียว อย่างนั้นแหละ คนที่ปล่อยให้ ความทุกข์ความโศกครอบงำจิตใจมากๆเขาแล้วมัน มันหมดกำลังใจกำลังใจอ่อนเปลี้ยไป การจะทำความดีอะไรก็ไม่ค่อยได้นะบัดนี้เป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้ พิจารณาเนืองๆไอ้เรื่องความพลัดพรากนี่นะ บางที ไอ้ตัวเองก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจไปก่อน เช่น พ่อแม่บางทีก็พลัดพรากจากลูกไปก่อน บางทีลูกก็พลัดพรากจากพ่อแม่ไปก่อนก็มี อะไรก็สุดแล้วแต่เหตุปัจจัยมันนะ เมื่อมันหมดเหตุปัจจัยมันแล้วมันก็แตกดับทำลายลง ทั้งที่มีจิตคลองใจคลองก็ดีไม่มีใจคลองก็ดี มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่มันยังปรากฏอยู่ ท่านเมื่อหมดเหตุปัจจัยอันอุปถัมภ์บำรุงไว้แล้วมันก็แตกดับทำลายลง แล้วก็ไม่เลือกกาลเลือกเวลาด้วย เหตุปัจจัยนั้นมันจะหมดลงเวลาไหนใครก็ไม่รู้ ก็เหตุฉะนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าจึงสอนให้ เพียรพยายามละความชั่วทำความดี ชำระจิตใจของตนให้มันผ่องใสสะอาดไว้ อย่าให้อย่าปล่อยให้ความทุกข์ความโศก หรือความโกรธแค้นขุ่นเคืองอะไรนะมันหมักหมมอยู่ในใจ พิจารณา เข้าไปจนว่าใจมันสงบลงได้เป็นสมถะภาวนา นี่การพิจารณานะ นั่นแหละ อันนี้ท่านก็จัดว่าเป็น สมถกรรมฐานเหมือนกันแหละการนึกถึงความแก่ความเจ็บความตาย นึกถึงความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เมื่อเนี่ยมานึกถึง ในชีวิตของตัวเองนี่ว่ามันมีกรรมเป็นของของตน ตนทำกรรมดีก็จะได้รับผลดีมีความสุข ถ้าตนทำกรรมชั่วก็จะได้รับผลชั่ว จะได้มีความทุกข์นั่นแหละ เป็นสิ่งที่ติดสอยห้อยตามไป ไอ้ความสุขหรือความทุกข์ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลก มาดลบันดาลให้ บุคคลเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แจ้งแทงตลอด พระองค์เห็นแจ้งแล้วว่าไม่มีไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด มาดลบันดาลให้คนเป็นสุขเป็นทุกข์ มีแต่กรรมดีกรรมชั่วที่แต่ละบุคคลกระทำ ลงไปแล้ว แล้วไม่ไม่เห็นโทษแห่งกรรมชั่วนั้น ไม่เพียรละกรรมชั่วนั้น แล้วบุคคลผู้ทำกรรมดีไว้ นั่น เมื่อรักษากรรมดีไว้ กรรมดีมันก็ติดตามอำนวยผลให้เป็นสุขไป ถ้าเมื่อบุคคลทำกรรมชั่วลงไปแล้ว ไม่ระลึกถึงตัวเองไม่เห็นโทษแห่งกรรมชั่วนั้น ไม่ภาคเพียรพยายามละกรรมชั่วนั้น กรรมชั่วนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามไป ทุกแห่งทุกหน เมื่อละโลกนี้ไปแล้วมันก็อำนวยผลให้ เป็นทุกข์ในภพในชาติต่อๆไป กรรมชั่วที่บุคคลทำมาแต่อดีตชาติหนหลังนุ่น มันก็ติดตามมาให้ผลเป็นทุกข์ในชาตินี้ เพราะนั้นเข้าใจให้มันถูกต้อง บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนแล้ว ไอ้เรื่องกรรมดีกรรมชั่วนี่อย่าให้อย่าไปเข้าใจสับสนกัน ถ้าไปเข้าใจสับสนกันแล้วนั้น มันมันไม่มันไม่สามารถจะแก้ทุกข์เหล่านี้ได้ เช่นอย่างว่าอ้าว อันคนนั้นนะมันทำความชั่วอยู่แล้วไม่เห็นว่ามันเขาเป็นทุกข์เดือดร้อนอะไรฮะ ก็เห็นเป็นสุขสบายดีอยู่ เช่นนี้บุคคลผู้เข้าใจอย่างนั้นก็เลยไปถือเอาเยี่ยงอย่างคนผู้ทำความชั่วนั้น ก็ไปทำความชั่วกับเขา อ่าอย่างนี้ไป นี่แหละความเข้าใจผิดนะ ถ้ามันเข้าใจถูกว่า เออนี่เวลานี้ กรรมดียังอำนวยผลให้เขาอยู่ กรรมดียังช่วยรักษาชีวิตของเขา ให้เป็นสุขสบายอยู่ ฉะนั้นกรรมชั่วที่เขาทำนั้นจึงไม่มีโอกาส ให้ผลแก่เขาให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อนแต่อย่างใด ชั่วที่เขาทำนั้นมันจะต้องติดสอยห้อยตามไปอยู่อย่างนั้น คอยหาจังหวะ เมื่อกรรมดีที่มันให้ผลมานั้น หมดลงเมื่อใด กรรมชั่วนั้นก็ให้ผลสืบต่อได้เมื่อนั้น เมื่อนั้นแหละบุคคลนั้นก็จะได้เสวยทุกข์ทนทรมานต่อไป เนี่ยกรรมชั่วบางอย่างมันหนักมากมันก็ให้ผลปัจจุบัน อย่างเช่นพระเทวทัตเนี่ยทำอนันตริยกรรม ทำสงฆ์ให้แตกจากกัน ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป กรรมนั้นมันให้ผลในปัจจุบันเลย ถูกแผ่นดินสูบเอาไปไหม้อยู่ในอเวจีทั้งเป็น อย่างนี้เรียกว่ากรรมมันหนักมากมัน มันไม่ต้องรอไปถึงชาติ ไม่ไม่ไม่ต้องรอไปถึงให้ตายแล้ว ยังไม่ตายมันก็ให้ผลได้มันหนักมากอันนั้นนะ กรรมอันใดถ้ามันไม่หนักมากนั่น มันก็ต้องรอไปจนถึง นั่นนะจนหมด บุญเก่าที่เขาทำมานั้น ลงเมื่อใดนั้น มันจึงให้ผลได้เมื่อนั้น ต้องให้เข้าใจเรื่องกรรมให้มันละเอียดอย่างนี้ สารพัดเรื่องกรรมอวิบากนี่ เพราะต่างคนต่างทำมา ไม่เหมือนกันนะ เป็นมันเป็นไปตามจริตนิสัย อ้าวบางคนก็ ทำบาปทำชั่วด้วยอำนาจแห่งความโลภ อย่างนี้นะ นั่นแหละไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้นตลอดถึงดื่มสุราเมรัยเป็นที่สุด เพราะความโลภ ใน ชีวิตของตัวเองอยากจะให้ตนนั่นอยู่เย็นเป็นสุขสบาย หาตั้งแต่อาหารดีๆมาบำรุงมัน แม้จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ยอม อย่างนี้เรียกว่าโลภ โลภในร่างกายสังขาร เป็นอย่างนั้น มันพาให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพาให้ ไป ลักไปล่อไปหลอกไปลวงโซ่โกงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน มันพาให้ ไปประพฤติผิดมิจฉาจารกรรม ไปทำชู้ กับสามีหรือภรรยาของคนอื่น เข้าไป นี่ความโลภในกาม ความโลภในกิเลสกามอันนี้นะ ความโลภใน ทรัพย์สมบัติเข้าของ ต่างๆนี่ก็เป็นเหตุให้คนเราใช้วาจาหลอกลวงฉ้อโกงโกหกผู้อื่นได้โดยไม่กลัวบาปกรรมอะไรเลย ความโลภในความสนุกสนาน ความอยากสนุกสนานเฮฮา เห็นเขาสนุกสนานร้องรำทำเพลงเฮฮากันไอ้ตนก็อยาก บ้างบะนี่ ถ้าไม่ไปดื่มน้ำเมานั่นน่ะมันจะไปเฮฮาอย่างนั้นไม่ได้ ต้องดื่มน้ำเมาเข้าไปให้มันลืมเนื้อลืมตัวแล้ววันนี้ก็ ฟ้อนรำขับร้องดีดตีตีเป่ากระโดดโลดเต้นอะไรไป ก็ได้ไม่ละอายใครเลย กล่าววาจาหยาบโลนอะไร ต่อใครก็ไม่เกรงกลัวใคร ทำได้ มูนี่ นี่แหละความโลภนะมันเป็นเหตุให้คนเราทำบาปพวกนี้นะ ความโกรธนี่บางคนก็ทำบาปมีปาณาติบาตเป็นต้นนี้ด้วยอำนาจแห่งความโกรธก็มี อย่างนี้แหละ บางคนก็ไปทำบาปทั้งห้าอย่างนี้ ด้วยอำนาจแห่งความหลง ความไม่รู้ ว่าการทำอย่างนั้นเป็นบาปเป็นโทษ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ฟังมา อย่างนี้นะ เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาทำมาอย่างไรก็ทำไป ไม่คำนึงถึงบาปถึงกรรมเลย อันนี้เรียกว่าทำบาปด้วยอำนาจแห่งความหลง ถ้าพูดแล้วนะ คนเราที่มันตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่ในโลกสงสารอันนี้ ก็เพราะกรรมชั่วดังกล่าวมานี่แหละ ตั้งแต่ชาติก่อนนั่นนะไม่ได้ทำกรรมชั่ว ห้าอย่างนี้ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือว่า หลายอย่าง นี่แหละกรรมชั่วนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามมา อำนวยผลให้ มีร่างกายไม่สมบูรณ์ มี ความยากจนข้นแค้นในทรัพย์สมบัติ หรือว่ามีสมบัติเข้าของเงินทองมาแล้ว ก็มีโจรมาจี้มาปล้นเอาไปบางทีก็ฆ่าเจ้าของทรัพย์ ให้ตายไปเลยก็มี นั่นมันนี่ แต่ถ้าก่อนนั้นผู้นั้นบางทีก็อาจเป็นโจรนะ นั่นแหละไปจี้ไปปล้นไปฆ่าเจ้าของทรัพย์เขามา แล้วแต่ชาติก่อนอย่างนี้นะ กรรมนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามมา เมื่อมันได้โอกาสเวลาไหนมันก็ให้ผลเวลานั้น ผู้นั้นก็ถึงซึ่งความวิบัติแห่งชีวิตตลอดถึงทรัพย์สิน หมู่นี้นะบุคคลผู้เป็นเจ้าชู้มายา ไปชอบทำชู้กับสามีหรือภรรยาของคนอื่น เอ้ากรรมนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามมา เกิดมาชาตินี้มีผัวมีเมียมา ก็กรรมชั่วที่ตามติดตามมาให้ผลมันก็ดลบันดาลให้ บางทีก็ให้สามีไปทำชู้หนีจากภรรยา บางทีก็บันดาลให้ภรรยาไปทำชู้หนีจากสามีไป ถ้าว่าได้ลูกได้เต้ามา ลูกก็ไม่ฟังถ้อยฟังคำ ทำตนเป็นคนเกเรเจ้าชู้มายาไป ทำให้เสื่อมเสีย นามสกุลไป ทำให้พ่อแม่หนักอกหนักใจ หมู่นี้มันล้วนแต่โทษกาเมสุมิจฉาจารทั้งนั้นเลย แต่คนนั้นไม่ค่อยเชื่อหรอก อันที่พระพุทธเจ้าทรงนำมาแสดงวิบากกรรม ของบุคคลในโลกอันนี้นะ ไม่ค่อยเชื่อ บางคนก็เชื่อแต่ว่าหากปฏิเสธว่าทำตามไม่ได้ เอาดื้อๆเลย ยอมรับบาปรับกรรมไป มันจะไปตกนรกอบายภูมิที่ไหนก็แล้วแต่มัน อันนั้นเรียกว่าตัณหามันครอบงำจิตใจอย่างรุนแรง จนว่ายกจิตใจของตนไม่ขึ้นเลย จะเป็นบาปเป็นกรรมอะไรก็ยอมทั้งนั้นเลย นี่แหละสาเหตุที่คนเรานะมันจะไปแออัดกันอยู่ในนรก เหมือนข้าวสารยัดไถ่ที่พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบไว้นะ พระองค์ทรงเปรียบไว้อย่างนั้นจริงๆ พระองค์เพ่งด้วยพยานเห็นแจ้งเลย ว่าสัตว์ทั้งหลายทำกรรมชั่วแล้วไปตกนรกนี่ มากมายเหลือเกินอยู่ในหม้อนรกนั้นยัดเยียดกัน ไปมาอยู่งั้น เหมือนกับข้าวสารยัดไถ่นี่ มันก็เพราะเหตุนี้แหละเพราะคนเราเนี่ยมันประมาท เรื่องมันนะ มันประมาทในคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อย่างนี้ อันนี้แหละเมื่ออธิบายมาถึงตรงนี้แล้วนะ ผู้ฟังทั้งหลาย ก็ควรจะทบทวนได้แล้วนะว่า มนุษย์เราที่จะได้เสวยทุกข์ทนทรมาน ไม่สามารถจะไปสวรรค์ไปพระนิพพานได้ มันก็คาอยู่กรรมชั่วห้าอย่างเนี่ย ที่บุคคลได้ทำเกิดมาชาติใดก็มาทำกรรมชั่วห้าอย่างนี้ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง เอาทีนี้ก็ไม่ใช่ทำแต่กรรมชั่วอย่างเดียว ไอ้กรรมดีคือบุญกุศลก็ทำให้ทานก็ให้ไป อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราเกิดมาแล้วมันจึงได้ รุ่มรุ่มดอนดอนไม่สม่ำเสมอ บางคราวก็มีความสุขไป แล้วบางคราวก็ตกทุกข์ได้ยากลำบากไป คราวใด บุญให้ผลก็มีความสุขไป คราวใดบาปให้ผลก็มีความทุกข์ไป ก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละชีวิตของคนเรา อ่ามันถึง ไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ไปพระนิพพานได้ มันก็ขากรรมชั่ว ผู้ใดรู้ตัวอย่างนี้แล้ว หากว่าเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว ควรอธิษฐานใจละเว้นจากกรรมชั่วห้าอย่างนั้น เสียเลยแหละ ตั้งสัจจะลงไปเลย เอาตายเป็นตาย เราจะไม่ทำกรรมชั่วห้าอย่างนี้เด็ดขาดในชีวิตนี้ จะได้กินอะไรจะได้อยู่อย่างไร ก็แล้วแต่มัน ถ้าว่ามันหา มันทำมาหาเลี้ยงชีพ อยู่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรมนี่ มันไม่สามารถจะหาได้แล้วก็เอาเรายอมอดตาย ลองดูที่ให้มันตาย เพื่อศีลนี่สักชาติหนึ่งลองดู บางทีมันอาจจะได้ ไปสวรรค์บางทีมันอาจจะไปพระนิพพานได้ไวๆเข้าไป แน่นอนเนี่ย สีเลนะนิพพุติงยันติ ผู้จะไป บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานได้ก็เพราะมีศีลนี่นะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสยืนยันไว้อย่างนี้แล้ว เราจะไปสงสัยอะไรแล้ว ไม่ควรสงสัยแล้ว อันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณา ทุกวันทุกวันว่าเรามีกรรมเป็นของของตน ทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่ว อันนี้เพราะพระองค์รู้แจ้งแล้วนะเรื่องกรรมเรื่องการกระทำของสัตว์โลกทั้งหลายนี่นะ จึงได้นำมาแสดงเป็นข้อธรรมะไว้ เพื่อให้พุทธบริษัท จำเอาไว้แล้วไปพิจารณาสอนใจตัวเอง ให้ละกรรมอันชั่วสอนใจตัวเองให้ทำแต่กรรมดีๆ ให้เกิดให้มีขึ้นในตน พระองค์ทรงพระเมตตากรุณาสงสาร สัตว์โลกมากเหลือเกินนะ เมื่อตรัสรู้แล้วจึงไม่นิ่งดูดายเลย เมื่อออกพรรษาภาวนาแล้วพระองค์ก็เตรียมเสด็จจาริกไป ในบ้านน้อยเมืองใหญ่ ตามที่ได้ทรงพิจารณาเห็นด้วยพยานว่า คนเหล่านั้นน่ะมีอินทรีย์แก่กล้า พอที่จะแนะนำสั่งสอนได้ ให้เขาได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ หรือว่าคนหมู่นั้นเหล่านั้นน่ะ มีศรัทธาอยู่แต่อินทรีย์ยังไม่แก่กล้า เอาพระองค์ก็เสด็จไปไปแนะนำสั่งสอน ส่งเสริมส่งเสริมศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสส่งเสริมปัญญาของเขา ให้แก่กล้าขึ้นไป แต่ถ้าถ้าหากว่าทรงพิจารณาเห็น คนเหล่าใดนั่นมัวเมาประมาท ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสไม่เชื่อบุญเชื่อกรรม เสียเลยอย่างนี้พระองค์ไม่เสด็จไปสอนเลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เวลาของพระองค์มีน้อยเต็มที พระองค์ก็ไปเลือกสอนเอาแต่คนที่มีบุญเท่านั้นเองนะ แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตามแหละเหมือนกันเลย เพราะว่า คนไม่มีศรัทธาแล้ว เมื่อเสด็จไปนี่มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเขาก็ไม่มาฟังไม่มาสนใจ ในอย่างนี้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรแล้ว ก็เสด็จไปให้เหนื่อยเปล่าๆมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ การที่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ มาพบพระพุทธศาสนาอันประเสริฐ เห็นปานนี้แล้วนะ จึงสมควรศึกษาพิจารณาให้เข้าใจความหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ได้การเข้าใจความหมายเนี่ยสำคัญมากนะ ขอย้ำ ให้ผู้ฟังได้เอาไปทบทวนดู แต่เพียงแต่ฟังไปฟังไปเฉยๆแล้วอย่างนี้นี่ แล้วไม่รู้จักความหมาย ที่แน่นอนนะ อย่างนี้แหละมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์อะไรได้จากการฟังนะ เช่นอย่างที่แสดงให้ฟังมาอยู่นี่แหละ แล้วความหมายที่ในทางปฏิบัตินั้นหมายเอาอย่างไรนี่ อย่างนี้ แล้วก็ผู้ฟังเป็นนะมันก็สรุปได้เลยว่า อ๋อ ที่ทรงสอนให้พิจารณา ความแก่ความเจ็บความตาย เนืองๆนั้น ก็เพื่อที่จะเตือนใจไม่ให้ประมาท ในการละความชั่วทำความดี ให้เจริญขึ้นในตน เพราะว่าตนจะมีความสุขได้ก็เพราะสั่งสมบุญกุศล ให้มากขึ้น และก็เพราะเพียรพยายามละกรรมมันชั่วเท่านั้น ตนถึงจะมีความสุขสม่ำเสมอไปได้การที่ทรงสอนให้ พิจารณาว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นไป อันนั้นก็เพื่อที่จะให้เรารู้เท่า ความ เกิดความตายของสัตว์โลกทั้งหลายไม่เลือกเวลาไม่เลือกไว้ไม่เลือกสมัยไม่เลือกการ สุดแล้วตั้งแต่บุญกรรมของใครสร้างมาเท่าไร เมื่อหมดบุญหมดกรรมแล้วก็ต้องตายไป เท่านี้แหละใครจะช่วยใครก็ไม่ได้ แม้ของสิ่งนั้นหรือบุคคลผู้นั้นจะเป็นที่รักของตนอย่างยิ่งเท่าไร มันก็ไม่ฟังนะช่วยไม่ได้เลย นี่พิจารณาเห็นกฎแห่งกรรมอย่างนี้แล้ว มันก็บรรเทาความทุกข์ความโศกความอาลัย กันลงได้ เพราะมันเหลือวิสัยแล้วมันช่วยไม่ได้ นี่แหละความมุ่งหมายในทางปฏิบัตินะ ที่ทรงสอนให้พิจารณาถึงกรรมดีกรรมชั่วทุกวันทุกคืนไปนั่น ก็เพื่อเตือนตนไม่ให้ประมาท เมื่อทบทวนดูตนของตนว่า ไอ้ความชั่วมันยังมีอยู่ในใจของเรานี่อย่างไรบ้าง เมื่อรู้แล้วว่าจะได้พยายามละความชั่วนั้นออกไปนี่ แล้วความดีอันใดที่ตนยังไม่ได้ทำ เมื่อทบทวนดูก็รู้ได้ อย่างนี้แหละแล้วก็จะได้พยายามทำความดีนั้นให้ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นอย่างว่า เอาการรักษาศีลอย่างนี้นะ เมื่อทบทวนดูแล้วเอ๊ะศีลของตนนี้ยังมีด่างมีพร้อยอยู่ ยังไม่บริสุทธิ์แท้ ทบทวนดูแล้ว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จะพยายาม สำรวมกายวาจาให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปกว่านั้น ให้ศีลมันบริสุทธิ์เข้าไป นี่ เมื่อทบทวนดูว่า เอ๊ะการภาวนาของตนนี่ก็ยังย่อหย่อนอยู่ ยังไม่เข้มแข็งพอ การทำใจให้สงบก็ยังไม่ละเอียดพอ ยังสงบไปไม่ได้นาน เช่นนี้ก็พยายามนะ พยายามเพ่ง พินิจพิจารณาใจตัวเอง ตนเคยเจริญกรรมฐานอันใด แล้วใจมันสงบลงได้มันเกิดสังเวชสลดใจแล้วใจสงบลง ก็มันนึกถึงกรรมฐานอันนั้นบ่อยๆมันเพ่งกรรมฐานนั้นบ่อยๆเข้าไป เมื่อจิตมันเห็นแจ้งในกรรมฐานอันนั้นแล้วจิตมันก็รวมลงได้ มันก็ละอารมณ์ภายนอกเสียได้ นั่นแหละ เราจะไปเจริญกรรมฐานนิดๆหน่อยๆแล้วจะให้ใจมันรวมลงเลยอย่างนี้มันไม่ได้ คือเราต้องเพ่งเอาจนว่ากรรมฐานมันแจ่มแจ้งขึ้นในใจ ยกตัวอย่างเช่นว่าการนึกถึงความตายอย่างที่ว่ามานั้น เพ่งดูแล้วเออ ความตายนี่เป็นอย่างนี้หนอตายลงไปแล้วทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียวมีแต่กรรมดีกรรมชั่วที่ตัวทำเอาไว้ เท่านี้แหละจะติดตามไป อืมถ้าเช่นนั้นกรรมชั่วนี่เราไม่ต้องการก็ต้องละมัน เช่นความ โกรธความเกลียดเครียดชังกันบอก ความอยากได้อะไรต่ออะไร อันไม่มีขอบเขตหมู่นี้นะ มันเป็นความชั่วทั้งนั้นเลย ก็ต้องละความคิดอันนี้เสีย เมื่อกำหนดละความคิดอันนี้ลงไปได้แล้วใจมันก็รวมลงได้ อย่างนี้แหละ อันที่มันใจรวมลงไม่ได้นั้นเพราะมันคาความชั่ว ใจมันยึดเอาความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์ไว้แล้วความชั่วนั้นมันก็รบกวนใจ ไม่ให้สงบลงได้ ให้แต่ใจนั้นคิดฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปต่างๆนานา นี่ลักษณะแห่งความชั่วนั้นมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นการที่เรามานึกถึงความตายเพ่งดูเอาจน เห็นเรื่องราวแห่งความตาย ลงไปอย่างว่านี้แล้ว มันก็สามารถที่จะละกรรมอันชั่วลงไปได้นี่นะ แล้วสามารถที่จะทำใจให้สงบลงได้ เพราะว่า เมื่อเห็นความตายแล้วเห็น เมื่อตายลงไปแล้วมันทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการปรารถนามันก็ไม่ได้เอาติดตัวไปด้วย เมื่อมันเห็นชัดลงไปมันก็วางสิแบบนี้นะ มันก็วางมันก็ปล่อยลงได้ใจก็รวมลงสงบลงเป็นหนึ่งได้ อันนี้ที่ท่านเรียกว่ามรณะสติกรรมฐานนั่นนะ การนึกถึงความตายก็ต้องนึกให้มันจริงจังลงไปจริงๆหรือว่าการนึกถึง ทานการบริจาคอย่างนี้นะ ก็ต้องเพ่ง เรื่องการให้การบริจาคทานนั้นจนว่า ให้มันเห็นผลแน่ชัดในใจว่าทานนี่มีผลจริงๆทำให้มีความสบายใจจริงๆอย่างนี้ ทำให้กิเลสความตนีความโลภมันเบาบางไปจริงๆ เพ่ง อานิสงส์แห่งทานเห็นแจ้งประจักษ์ชัดลงไปนี่มันก็เกิดปีติขึ้นคมปีติอันนั้นลงได้ใจก็รวมลงเป็นหนึ่ง นั่น นี่แหละการเจริญภาวนานะการเจริญกรรมฐานนะ ให้พากันเข้าใจ ต้องเอาจริงนะต้องทำจริง ไม่ทำจริงนะก็ใจรวมลงไม่ได้ใจสงบไม่ได้เลย เมื่อใจสงบลงไปได้ ในเรื่องปัญญานั้นมันก็มันเกิดขึ้นมาแล้วขอแต่ใจสงบลง เรานึกเราคิดพิจารณาอะไรมันก็เห็นแจ้งประจักษ์ไปเลยวันนี้นะ เรื่องที่ควรจะสังเวชเบื่อหน่ายมันก็เบื่อหน่ายวันนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น เรื่องที่ควรจะปล่อยจะวางมันก็ปล่อยวางลงได้วันนี้ ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทานต่างๆนี่เลย ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้